สวัสดีครับ เจฟนะเว้ยมาแล้วครับผม อี พี นี้นะครับผมเราก็จะพาไปดู ฮาร์เลย์รุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นที่หายากมากเลยครับ เป็นรุ่นที่วัยรุ่นชอบนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเป็นรถพี่ชายผมเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอพี่ชายผมเลยนะครับผม นี่นะครับผม Harley Davidson dyna low S นะครับผม เดี๋ยวเราเชิญเจ้าของรถพี่บอยมาเลยนะครับผมเชิญพี่บอยเลยครับผมพี่บอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่นะครับผมเจ้าของ dyna low S
สวัสดีครับ
คันแรงของเรานั่นเองนะครับผมอยากให้น้องๆที่เขาอยากซื้อ
ครับ
Harley Davidson ได้เห็นว่ารถ Dyna เนี่ย Low S เนี่ยเป็นรุ่นเก็บ เป็นรุ่นหายาก เพราะรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นเครื่อง เอ็ม แปด แล้ว จะเป็นรหัส
ใช่ฮะ
เอ็ม วาย อันนี้จะเป็น หนึ่ง เอช ดี ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมหนึ่งเอช
อันนี้เป็น หนึ่งเอชดี
ดี ฮะ
อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาให้พี่บอยบอกว่าวันคันเนี้ยทำอะไรไปก่อนครับ ช่วงหน้าก่อนเลยแล้วกัน
ได้ครับผม
ง่ายดี พี่บอยอ่าชุดหน้าชุดบนนี่จะมีของซิ่งเป็นอะไรบ้างเอ่ยอ่าเริ่มจากแฮนด์ก่อน
ของซิงอ่าแฮนด์นี่ก็จะเป็นของ Rental Fat Bar นะครับ ตัวนี้เป็นตุ๊กตาเขาตัว Full Back
ตุ๊กตาขาวแล้วไอ้ต้นยกไม้เนี่ยพี่
อ่าสิบนิ้ว ตัวยกไม้นี่มาจากตรงนี้อยู่แล้วครับ อันนี้เราทำขึ้นมาเรายกขึ้นมา
อืม อันนี้อันนี้แฮนด์แฮนด์กับแฮนด์กับตุ๊กตานี่ราคาเท่าไหร่พี่
ตอนนั้นตุ๊กตาผมเบิกมาสามหมื่นสาม
อืม
โซนแฮนด์เนี่ยหมื่นหนึ่งพัน
อันนี้น่า
แฮนด์อย่างเดียวครับผม
อันนี้น่าจะโดนราคาเต็มมา
อ่าโดนหวดมาฮะ
มันยุคสมัยรถเก่าๆจะอะไรจะเบิกยากนิดนึงนะครับ
<laughs> อ่าครับ
แล้วก็มี อันนี้จะเป็น Iris Moto
เบิกมาตอนนั้นแปดพันเก้า
แล้วก็เป็นกระจกของศูนย์ Harley Davidson นะครับ
ใช่ฮะอันนี้หมื่นสามหมื่นสามเก้าร้อยผมเบิกศูนย์มา
อันนี้ก็หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาท นี่แล้วก็มีการสะบัด
ของ จี พี อาร์ ครับ
อันนี้สวยมากนะครับ
อันนี้หมื่นกว่าบาทครับผม
อันนี้คือตรงรุ่นของ Dyna Dyna จะเป็นแบบนี้
ตรงรุ่นเลยครับ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าหน่อย รุ่นแรก พอรุ่นรุ่นใหม่ก็จะเป็นตัวเลขแล้ว
ครับผม แล้วเรามาต่อนี่เลยครับผม โช้คหน้าแผงคออันนี้เป็นของ
เขาโมโตฮะ
ก็เป็นของเขา Öhlins เขาแหละพี่ง่ายๆ
ใช่ครับผม
Öhlins เขาก็คือแผงคอเป็นของเขาครับ แล้วก็โช้คเป็นหน้า Öhlins คนก็งงว่าทำไมต้องแปะ Öhlins ทำไม Öhlins เขาคือสำนักเขาเซตมานะครับผม
อ่า อ่าครับผม
นี่เห็นบางคนดำๆอย่างนี้นะ นี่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 มาเคาะดู อันนี้คือคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ
ครับ
แล้วพี่บอลนะพี่บอลเขาไปพ่นสี
ครับบอกพ่นดำ
เหงาเหงาไม่รู้พี่บอลว่าเดี๋ยวไปทำใหม่แล้วแต่คืออันเนี้ยให้เขาดูนะครับ อันนี้ของแต่งนะครับ ไม่ได้ของเดิมนะ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเอาจานเบรกอะพี่คู่หน้า
จานเบรกเป็นของแบคเทคฮะ
คู่หน้าเท่าไหร่พี่อย่างงี้แบคเทค
คุณหน้าผมจำราคาไม่ได้แล้ว เพราะตอนนั้นเบิกบิลรวมมา ค่าใช้จ่ายรวมชุดหน้ารวมอะไรมา มันห้าห้าแสนกว่า
ห้าแสนนะครับ
มันรวมมานะครับ แล้วคือผมลืมรายละเอียดปลีกย่อยคันนี้มันเยอะครับ
เอออันนี้คือแค่ชุดหน้านะ
ครับผม
ชุดหน้าห้าแสนนี่คือรวมตั้งแต่ตุ๊กตาแฮนด์เลยพี่อันนี้หมดเลย
ใช่รวมมาเลยฮะ
แล้วหน้ากาก
หน้ากากเมมฟิสผมเบิกมาสองหมื่นสาม สองหมื่นสี่
ห้าแสนนี่คือเรารวมกันสะบัดด้วยพี่
รวมครับ
โอ้ยโอเค น้องๆชุดหน้าอย่างเดียวห้าแสนกว่า นี่แค่ชุดหน้านะ ชุดหน้านะ ชุดหน้านะครับอันนี้คือไม่รวมกันล้ม
ไม่รวมฮะ อันนี้กันลมบ้านเราครับอันนี้อุดหนุนไทยทำครับ
โอเค อันนี้ก็ประมาณสี่พันห้า
สี่พันห้าครับสี่พันห้า
สี่พันห้า เห็นดำๆแบบนี้นี่นี่นี่ hard case นี่ hard case นี่นะครับมูลค่าอะไรพี่บอย
อ่าผม hard case ครับ ซื้อมาหมื่นแปดครับ
หมื่นแปดนะครับฝาปิดฝาปิดมีเนียมธรรมดาเนี่ยนะครับหมื่นแปดครับน้องๆหมื่นแปดครับมันไม่ธรรมดาครับของแต่งฮาร์เลย์ใครที่บอกว่าเฮ้ยเฮียรถแม่งดูไม่มีเฮียเลยว่ะอย่าคิดเองครับรถผมก็โดนเป็นล้านเหมือนกันครับ
คู่เดียวครับครับผม ครับ ครับ
เบาะเซนเตอร์แมนมีดันตูด
ตอนนั้นผมเบิกมาสามหมื่นสาม
ตอนนี้ก็อันนี้ราคาก็ปรับลงมาหน่อยตอน
อ่าปรับลงมาหน่อยฮะ
อย่าลืมนะครับว่าช่วงที่พี่บอยซื้อมาพี่บอยซื้อรถมาตอนปีอะไรพี่
สองพันสิบเจ็ด
อืมช่วงนั้นราคาอะไหล่ค่อนข้างที่นำเข้ายากแล้วก็แบบคนนำเข้าน้อยมากกว่า
โอ้โห ก็ ก็คือว่าไงฮะคันนี้กว่าจะได้เต็มคันเงี้ย มันใช้ระยะเวลาเป็นปีฮะกว่าจะได้ของชิ้นนี้มาชิ้นนี้สามเดือน
พี่บอกเลยว่าโช้คหน้าเนี่ยรอกี่เดือน
โอ้ยโชคหน้า
เกือบครึ่งปีนะของผมอะ
โชคหน้านี้ผมประมาณสัก เจ็ดเดือนแปดเดือนนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด
นี่แค่เจ็ดแปดเดือนนะบางคนรอเป็นปี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี story ที่หนักกว่าฮะ ที่รอนานนานที่สุดของคันนี้ให้มีฮะ มี
เรามาดูท่อกันต่อเลยให้น้องๆดูฝั่งขวาก่อนคือท่อเนี่ยใบนี้คือใบเดียวกับรถผมเลยใบเดียวกับ อาร์ จี ผมเลยอ่าซาวิกิสปีดนะครับพี่ต้องบอกว่ามันนานเพราะเหตุอันใด
อ่าฮะ ถ้าย้อนไปสามปีที่แล้ว ท่อรุ่นนี้ Shorty Gunner อ่ะกี้เขาเพิ่งผลิต คืออเมริกาใส่อยู่ไม่กี่คันนะฮะ แล้วเราสั่งไปปุ๊บ ผมรอไปหนึ่งปีแปดเดือน
อันนี้นานจริงอันนี้ผมอันนี้นานจริงผมว่า
อันนี้ ครับผม
ช่วงนั้นซาวิกิคือนานนานจริงเพราะว่าตอนที่เจฟออก
หนึ่งปีแปดเดือน
Sport Guide มาเจฟก็โทรให้เพื่อนอ่ะสั่งหนึ่งปีก่อนเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตอนนั้นอ่ะอันนี้มันมันเป็นงานมือนะครับซาวิกิสปีดนี้ทำมือทุกใบถูกไหมพี่ทำมือ
ใช่ครับผมเป็น handmade ครับ
เป็น handmade ทุกใบนะครับอันนี้มูลค่าที่เท่าไหร่พี่ตอนนั้นซื้อ
ตอนนั้นผมซื้อมาห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้านะครับห้าหมื่นเก้านะครับน้องๆแล้วรอหนึ่งปีแปดเดือนนะครับ
ใช่ครับ
คือตอนนั้นน่ะจะบอกว่าใครอยากเล่นของฮาร์เลย์บางบางสิ่งบางอย่างมันต้องสั่งแล้วมันต้องรอจริงๆ
มันรอครับ มันรอรอนานมาก
มันต้องรอจริงๆ มันรอนานมากนะครับแล้วเดี๋ยวก็นี่เห็นโช้คเงี้ยถ้าบ้านเราก็นึกว่า วาย เอส เอส นะครับ
อ่ะอ่า
บ้านเราก็นึกว่า วาย เอส เอส แต่นี่บอกพี่เลยโช้คฟ็อก
ของฟ็อกครับผม
นี่เห็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือตัวท็อปสุดนะครับของฟ็อก
ใช่ครับเป็นตัวท็อปของยุคตอนนั้นนะฮะ
ของยุคตอนนั้นของยุคตอนนั้นนะ
เมื่อเมื่อเมื่อสามปีที่แล้ว เบิร์ดตัวเนี้ยแพงสุดแล้ว
ใช่
สุดสุดแล้ว
มูลค่าอะไรนะพี่
หกหมื่นห้าครับ
นี่นี่จะล้านแล้วนะขาดฮาเล่เล่เลยแหละเล่เลยตอนนี้เล่เลย
<laughs>
นี่นะครับแล้วก็มีจานเบรก
อันนี้ Ferodo ครับ
อันนี้จานฟลโด
ครับผม
นี่ดูเหมือนจานเวฟธรรมดานะครับ <laughs> นี่เหมือนจานหน้ามิโอเนี่ยเดิมๆเนี่ยเหมือนจานฟีโน่เนี่ยแล้วก็
ครับ
arm
swing arm ของโบรกครับ
ที่ผมจะสั่งกันสวยดีเลี่ยมๆนะครับ
มันเรียบๆฮะ
arm กับจานฟลโดนี่มูลค่าอะไรพี่
arm เนี่ยผมซื้อมาห้าหมื่นเจ็ดนะสมัยนั้นนะครับ
สมัยนี้ก็ห้าหมื่นห้าไม่ต่างกัน
เฟอร์โดนี่ผมจำไม่ได้นะคร่าวๆมันน่าจะประมาณสักเก้าพันมั้งฮะ
อันนี้ก็รวมประมาณแปดแสนแล้วนะนี่ยังไม่รวมเครื่องยนต์นะครับยังไม่รวมเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายก็จะไม่มีอะไรแล้วก็จะเป็นของกระจุกกระจิกของซานดิเอโก้คัสตอมของกระจุกกระจิกมากกว่าเดี๋ยวเรามาถามเครื่องยนต์ดีกว่าทำไม
อ่า ใช่
Dyna Low S จะพิเศษกับ Dyna รุ่นธรรมดายังไงพี่
คือด้วยเครื่อง ซี ซี มากกว่า
เพราะว่ามันเป็นตัว limited
ใช่ครับผมรถรุ่นนี้มันผลิตแค่สองปี
อืม
ปี สองพันสิบหก และปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็หยุดสายการผลิตเลย แล้วมาเปลี่ยนเป็น เอ็ม แปด
เป็น เอ็ม แปด แล้วก็จะเป็นโช้คเดี่ยวแล้ว
ครับผม ใช่ครับผม
อันนี้เป็นโช้คคู่นะครับ
ใช่ครับ
ก็คือ เครื่องเนี่ย ถ้าเป็น Dyna ปกติมันจะเครื่องกี่ cubic พี่เก้าหกป่ะ
เก้าหกครับ
อันนี้จะเป็นเครื่อง Screaming Eagle จากโรงงานนะครับ คือติดจากศูนย์ Harley Davidson มา เป็นเครื่องร้อยสิบ
ใช่ครับ
cubic ถ้าตีเป็น ซี ซี เท่าไหร่นะพี่ ร้อยสิบ cubic
พันหกกว่า
พันหกพันหกเจ็ดสิบ หรือพันหกแปดสิบป่ะพี่ประมาณนั้น
อ่า ประมาณนะครับ
อันนี้กองของ Screaming แท้ติดรถมา
อันนี้เบิกยกชุดเลยครับ เบิกมาใหม่
อันนี้เบิร์คือไม่ได้ติดรถมาใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ติดครับ ของเดิมมันจะเป็นงวงช้างธรรมดา
คือ กองอ๋อโอเค
อ่า
อันนี้มันเหมือนมีตัวเสริมอะไรมาเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ อันนี้ตัว
อันนี้มูลค่าอะไรพี่
อันนี้ผมเบิกศูนย์มาหมดเลย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
โอ้ก็ยังไม่แพงมากโอเคอยู่ บางคนก็สงสัยว่าเอ้ยเครื่อง limited เนี่ยมันจะมีไส้ในแต่งอะไรบ้าง สมมติเป็นไส้ในของเดิมๆโรงงาน
อืมอืมคือเอาง่ายๆนะฮะ เครื่อง ซี วี โอ อันเนี้ยเราพอเป็นร้อยสิบเนี้ย
คือ ซี วี โอ เลย
คือ ซี วี โอ คำว่า ซี วี โอ คือที่
ที่เป็นของพวก Street Five อาร์
เมอ่าอเมริกาก็ใช้ กันอ่า
จี เป็นตัวพิเศษ
ข้างในเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับพวก Dyna Low Dyna Street Bob อะไรที่เป็นเครื่อง
อืม
เก้าสิบหก cubic
ใช่
อันนี้เป็นอัปเกรดจากโรงงาน ก็เหมือนแบบว่า Harley Davidson เนี่ยเขามีโรงงาน Screaming Eagle ก็เป็นโรงงานในส่วนหนึ่งของ Harley Davidson เป็น
เหมือนเป็นไอ้นี่ accessory part อะไรพี่ accessory part ของแต่งอะอัปเกรดของอัปเกรด
อ่าเหมือนแบบอัปเกรดของอัปเกรดของเขา
แต่คนอย่างพี่บอยนะครับ เขาก็จะอัปเกรด อัปเกรดของอัปเกรดอีกทีนึง
อ่าครับ
ก็คือจะบอกว่า อันนี้ก็จะมีท่อกอง แล้วต้องสำคัญเลยต้องมีกล่อง
อ่าครับกล่องครับ
อันนี้ก็คือมีกล่อง
กล่องผมจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับผมอ่า
อ่ะ น่าจะเป็นกล่องหมก กล่องซิ่ง
กล่องซิ่งครับผม
กล่องหมายว่าไม่ได้แบบตามที่ศูนย์ใช
เราไม่ใช่อ่าไม่ใช่กล่อง
้ ถ้ายุคถ้ายุคนี้ก็น่าจะเป็น Screaming Eagle กล่องส้ม
ใช่ครับ
พี่บอยไม่ได้ใช้ Screaming Eagle
ไม่ได้ใช้ครับ
น่าเป็นกล่องซิ่งนะครับ กล่องหมก
กล่องหมกอ่ะ
แล้วก็เออผมอยากรู้ว่าพี่พี่ได้เปลี่ยน cam มาไหมพี่
แคมเปลี่ยนครับผม สั่งตรงจาก Screaming เลย
อันนี้ของอะไร อ๋อเป็นของ cam Screaming
เป็นรหัสสองหกสาม
สองตัว
ตัวเดียวครับ
อ๋อ ตัวเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
นี่มัน twin cam ไหมอ่ะพี่
ไอ้ twin cam ใส่สองตัวฮะ แต่คือในประเทศไทยอ่ะ ไอ้รหัสเนี้ย
เออผมไม่เคย ผมก็จะเห็น
มันจะมีใส่อยู่แค่สองคัน
ห้าเจ็ดห้า มีห้าเจ็ดห้าพี่ที่เขาใส่มาจำอ่ะห้าเจ็ดห้ากับห้าหกห้าป่ะ
อ่า
ถ้าไม่ถูกก็ขอโทษด้วยครับ
อ่าถ้าใช่
เพราะบางคนน้องๆผมขับ twin cam ไงแต่เนี้ยรหัสเนี้ยคือผมเพิ่งได้ยินจากปากพี่เลยก็คือรหัสเลขสองผมไม่เคยได้ยินไง
อ่า มันสั่งสั่งสั่งตรงเลยครับ สั่งตรงจาก Screaming
ให้เขาทำมาพี่
ให้กระทำพิเศษมา มันแคมช่วงองศาสูง
อืม
ที่ไว้เล่นรอบต้น ถ้าพูดตามหลักคันนี้เอาไปลงแข่งแบบว่าแข่ง drag แข่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าอ่าเป็นเป็นสนามแบบทางตรงนะครับสมมติ
อ่าได้อยู่ อ่าสั้น
ถ้าใครเคยดูในคลิปแบบพวกฮาร์เลย์ที่อเมริกาก็จะ feel นั้นแบบพวก
ๆใช่ครับ
มันก็ใส่ในแข่งพวกทางทางเรียบได้เหมือนที่พวกทาร์ตแข่งพวกที่ King of Banker อย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆกันนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ
ผมถามเลยพี่ แรงบันดาลใจพี่ทำไมถึงพี่อยากได้ Dyna Low S
คือเอาจริงๆอ่ะ ก่อนหน้าที่ผมจะขี่ Dyna Low S ผมขี่ Dyna Street Bob ศูนย์หก ซึ่งมันเครื่องแค่ แปดสิบแปด คิว
อืม
ตอนที่ได้คันนั้นมาปุ๊บ แรงบันดาลใจผมก็ดูจากซีรีส์มา
Son of
Son of Anarchy อ่ะ
นี่คือพี่แจ็คเทเลอร์นะครับ สาขาไทยแลนด์เรานะครับ อันนี้ก็คือแบบมันเป็นแรงบันดาลใจทุกคนครับผมผมดู
<laughs>
Son of มาผมก็ซื้อฮาร์เลย์เหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ว่าผมอะ ยังไม่ซันออฟมากขนาดนั้นนะคือยังยังยังไม่ได้คือไม่ได้จับ Dyna เลยเพราะว่าตอนนี้ผมเข้ามาเล่นฮาร์เลย์เนี่ยคือ Dyna Low S นี่ก็จะเห็นก็ยากแล้วในไทยอ่ะ
ใช่ครับ ถ้าผมเห็นในประเทศไทยอารีน่าจะประมาณสักสิบกว่าคันนะฮะ ตอนนี้นะฮะณตอนนี้
อืมแต่ว่า ตอนนี้นะตอนนี้คือขับจริงๆอ่ะแทบจะไม่เห็นเลยแต่คือถ้าอยู่ที่แบบบ้านคนหรือว่าอยู่ที่ร้านที่ขายที่นำเข้าอย่างโมเลกุลอย่างเงี้ยเฮียกัวก็จะมีสามคัน
อ่าเฮียกัวอ่าพี่โตทีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ยฮะมี
อ่าแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดแบบว่าเห็นจอดเรียงกันสิบยี่สิบคันขายเหมือนแบบมีขายทุกวันเหมือนพวกรถปกตินะครับคือ Low S นี่จะเป็นหายากมากนะครับเอารถเปล่าๆก่อนพี่เผื่อน้องๆพี่ๆคนไหนเขาสนใจแบบราคาเปล่าๆตอนเนี้ยรถเดิมๆ
อ่าที่ที่ผมเห็นราคาล่าสุดรถเดิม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 ๆเลยนะครับแบบว่าไม่มีของแต่งอะไรนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น
อ่าอันนี้คือรถ
ที่ที่ที่เราเห็นนะฮะ
รถ รถไม่ให้รถศูนย์นะครับบอกก่อนว่าเป็นรถ import เข้ามานะครับ
ใช่เพราะมันเป็นหนึ่งเอช
อันนี้คือรถ import นะครับมันเป็นรถที่คือที่ศูนย์ไทยตอนนั้นก็ไม่ได้นำเข้ามาขาย
ดีครับ ไม่ได้นำครับ
ไม่ได้นำเข้ามาขายนะครับก็เลยต้องสั่งนำเข้ามามันจะเป็นรถที่หายากจริงๆครับก็คือ เมียอยู่ว่า
เดี๋ยวอยู่ในบ้านไม่เป็นไรครับ
เอาได้ยินนะแต่แต่แต่สองล้านแล้วกันพี่มันกระจุกกระจิกเยอะมากกว่าก็คือเรามองว่าตรงนี้แค่ครั้งนี้ห้าแสนกว่าแล้วท่อก็เนี่ยหกแสนรถตีมาล้านล้านหนึ่งล้านสองไปเลย
ใช่ครับ
ก็ประมาณสองล้านเพราะของแต่งก็เจ็ดแปดแสนได้อยู่แล้วเพราะว่าเครื่องอ่ะมันมีพังหลายรอบไงบางทีเราขับพังกันหลายรอบก็คือตีรวมไปแล้ว
ประมาณนั้นครับผม อ่าแล้ว อย่างชุดคลัตช์อะไรอย่างเงี้ยผมก็เปลี่ยนหมด อ่าผมมา
อืม คือมันมีของกระจุกกระจิกเยอะแล้วพี่บอยคือแบบ
มีของมันอยู่ข้างในอะครับ
เออของมันอยู่ข้างใน
อ่า
อันนี้คืออันนี้กล่องอะไรนะพี่ไอ้ที่พี่บอกอ่ะ
อ๋อกล่องนี้ อันนี้กล่องไฟธรรมดาครับอ่า
อ๋อ
ที่เก็บฟิวส์เก็บไฟแต่อันเนี้ยตรงเนี้ย
โอเค ผมชอบมากเลยนะ San Diego Custom เนี่ยเป็นเป็น
แต่หลังซาดิโก้เนี่ย ผมเพิ่งเบิกชุดคลัตช์พีโมมาใส่
อืมไม่มันคลัตช์แห้งอะพี่
ไม่แห้ง แต่เป็นคลัตช์ซิ่ง มันช่วยในการออกตัวสับเกียร์อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้
คือรถพี่บอยอะผมว่าเคยลองกันมาแล้วตอนสปอร์ตไกด์อะก็บิดตามเหนื่อยนะผมบอกให้ว่าร้อยเจ็ดก็บิดตามเหนื่อยนะผมบอกให้ร้อยเจ็ดถ้าไม่ได้เปลี่ยน cam มานะตัว twin cam เนี่ยไม่ต้องโมเต็มหรอกคือมันเป็นร้อยสิบอะสู้กับร้อยเจ็ดได้เลยนะพี่ Screaming Eagle เนี่ยคือแบบร้อยเจ็ด เอ็ม แปดนี่ก็อาจจะตามไม่ทันนะ
ตามผม
ปั๊บปั๊บตาแปะดูได้อยู่
ได้ได้ฮะ
ก็เดี๋ยวลองให้พี่บอยสตาร์ทได้ดูดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
ให้พี่บอยสตาร์ทดูว่าเสียงเป็นไงนะครับเสียงน่าขับขนาดไหน
อ่าทางนี้อ่าทางนี้นะฮะ
เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่ เยี่ยม เสียงรถพี่บอยเนี่ยมันจะไม่เหมือนแบบออกทุ้มแบบบ่มบ่มอันนี้มันแบบพรัดพรัดเรียกว่าเสียงรถแรงเออถ้าใครแบบสนใจนะครับอยากปรึกษาการแต่งรถก็ทักพี่บอยมาได้นะครับเฟซพี่บอยชื่อเฟซอะไรนะ
บอยณัฐพงษ์เพชรนินประภาสครับ
เดี๋ยวผมขึ้นไว้ด้วยมันยาวเผื่อน้องๆแบบเอ้ยอยากมาถามความรู้แบบบางทีเขาซื้อโลเอสตัว
ได้ครับ
เอ็ม แปด มาแต่เขาชอบสไตล์การแต่งรถแบบพี่อย่างเงี้ย
อ๋อครับ
เออเออผมจะถามหน่อยว่า ทำไมต้องขับฮาร์เลย์อะพี่สำหรับสไตล์ในความคิดของพี่มากกว่า
ทำไมเราต้องขับฮาร์เลย์เหรอส่วนตัวคือผมมีความทรงจำในวัยเด็ก
อืม
เมื่อก่อนผมจะอยู่บ้านริมน้ำ
อ่า
และทางลูกรัง
อ่า
วันหนึ่งผมเดินไปหาป้า บ้านป้าอยู่ริมถนนผมเจอ chopper คันหนึ่ง
อืม
chopper สมัยถ้าย้อนกลับไปก็
street แล้วพี่
ผมว่าน่าประมาณพวก Street หรือ Virago อะไรอ่ะ
อ่าอ่าอ่าพวกวีพวกเอ็ก
ย้อนย้อนไปสิบ
วี อ่ะ
เกือบสี่สิบปีฮะ คือเขาขี่มาแล้วเรายืนมองทำไมมันเท่อย่างนี้
อ๋อ อ่าอ่าเข้าใจ feel พี่
feel นั้นเมื่อแล้วเมื่อก่อนเขาเรียกกัน chopper chopper อ่าเราก็ไม่รู้ว่าฮาร์เลย์หรือยี่ห้ออะไรอ่า
อ่าอ่า chopper เราไม่รู้ว่าฮา รถฮาร์เลย์เนี่ยมันมีค่ายของมัน
ผมก็ มีมีมีความชอบตั้งแต่ตรงนั้นมา
อืมส่วนผมว่าชอบชอบคล้ายๆพี่พี่บอยแหละแต่ผมอาจจะไปแวะบิ๊กไบค์มาแป๊บนึงแล้วดูแล้วแม่งไม่ใช่เราก็เลยมาอันเนี้ยคืออันเนี้ยได้ความเป็นลูกผู้ชายครับไปลองที่ศูนย์ดูก็ได้ครับว่าตัวเองเหมาะไหมชอบแบบรุ่นไหนเพราะว่ามีให้เลือกมากมายนะครับศูนย์
ใช่
Harley-Davidson นะครับแต่ถ้าอยากไม่เหงา ก็ต้องอยู่กับพี่บอยนะครับพี่บอย Immortal แล้วนะครับต้องอยู่พี่บอยนะครับ
<laughs>
ก็เดี๋ยวไปกันแล้วนะครับคลิปต่อไปนะครับผมจะพาไปดูรถฮาร์เลย์ สวยๆแบบนี้เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเจฟนะเว้ยด้วยนะครับเพื่อคุณจะได้ติดตามคลิปเรานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ไงก็ขอบคุณพี่บอยมากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลผมนะครับผมขอบคุณพี่บอยมากครับผม
ครับผมครับ ครับผม ขอบคุณครับ
งั้นขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี